ยืนชี้ไว้
ที่ร้องเรียนเขาส่งมาให้
อันนี้โอ้โหนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ปี58
เดี๋ยวไหนดูเอารูปมาเปิดย้ายรูปมาเปิดมาอีก ยกมาอีก เอามาอีกดูนี่อันนี้น้ำท่วมใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าสมมติไอ้ฝนมันตก น้ำจะท่วมไวไหมฮะ
น้ำจะท่วมข้างหน้าเดินไม่ได้เลยรถมอเตอร์ไซค์นี่จะผ่านไม่ได้ ข้างหลังก็เดินไม่ได้เลย
ท่วมเข้าถึงในบ้านเลย
เข้าในห้องนอนเลยค่ะ อันนี้คนที่อยู่น่ะรู้ดี
แล้วปีที่อันนี้
ปี
59ที่ร้องเรียนมา
อันนี้ปี60 น้ำท่วม
ปี 60อันนี้ที่ร้องเรียนทั้งหมดเลย อันนี้ปี 2561
เนี่ยกระดานเนี่ยนี่60ร้องเรียนไปที่ไหน ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงได้ส่งศาลปกครอง เชียงใหม่
แล้วศาลปกครองว่าไงฮะตัดสินเนี่ย
ก็ศาลปกครองเชียงใหม่เขารับเรื่องไว้ก็ต่อสู้กันมาเราชนะ ศาลปกครองมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่ดินมารังวัด ที่ดินของตลาดกับชุมชน แล้วก็ ให้ตลาดทุบตึกทั้งแถวเลย
ที่ข้างรั้วกับรั้วนั่นใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ทุบไปแล้ว
ทุบไปแล้ว แล้วทีนี้ยายร้องเรียนไปเขาก็บอกว่า ที่ยายซื้อนี่กองช่างของไอ้ เทศบาลห้องที่10หมู่1ห้องที่2ยายร้องเรียนมาตลอด ยายร้องเรียนมาตลอด แล้วทีนี้ แล้วไอ้ถ้าเราไปด้านข้างนี่หัวมุมของเขาอยู่นี่ ทีนี้ ยายส่งหนังสือร้องเรียนไปทุกหน่วยงาน ไปสำนักนายกเนาะศูนย์ดำรงธรรมยังมีอยู่หนังสือ ทีนี้อันนี้ศูนย์ดำรงธรรมผอ.มา
ถึงสมมติตัว
เรียกว่าไง
สมัยก่อน10 ล้อนะ
ครับ มีตั้งแต่ว่าบนดินแดงเนี่ยมันปลูกเข้าอยู่
จ่อย
เจอลุงจ่อยก็ลุงขจรก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงจ่อย
ผมรู้เนี่ย พวกมันหลายยุค
เดี๋ยวจะช่วย
ก็คือนู่นอะถึงสุด เป็นผู้เช่าเนาะ ผมไม่รู้อะ แต่ว่าตำบลท่าสายแน่นอน
อืม
บางคนเอาอะไรมาทิ้งอะไรนี่ ผมก็ไม่รู้อะ แกเสนอไว้เนาะ แต่ข้างบนเขาไม่มีหรอก ส่วนมากจะเป็นทางนี้ มันก็สกปรกจริงๆ อะ น้ำขังน้ำอะไร
อืม
อันนี้ท่อ แล้วก็มาขุดตรงนี้ สัญจรไม่ได้ เขตเทศบาล เลยตรงนี้ไปทางนี้ เป็นเขตของเทศบาลนครเชียงราย แล้วก็ตรงนี้ไปทางนี้ เป็นเขต ตอนนี้นี่เป็นหมู่ 1 ตำบลท่าสาย มันจะปนกันหมดเลยค่ะ ตำบลท่าสายกับตำบลสันทราย มีร่องน้ำเพราะดินสไลด์มาเต็มหมด
อ๋อ มันก็เลยน้ำไปตื้นเขินข้างหลัง
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
เวลาฝนตกมาเขาก็จะคุ้ยขยะลงไปทางนู้นหมดเลย แล้วไปกองอยู่ตรงนั้น มันไม่มีทางออก เพราะว่าร่องน้ำสาธารณะใหญ่ ติดกับโรงสีอ่ะ เจ้าหน้าที่ไม่เคยมาดูแลเลย ต้นบอนขึ้นเต็มหมด เวลาหน้าฝนมาชาวบ้านเขาช่วยกันเอง
ไงฮะตรงนี้
ที่ตรงนี้ไม่มีร่องน้ำเลยค่ะ ตื้นเขิน เพราะว่าดินของทางตลาด อดีตตลาดเนี่ยสไลด์ลงมาเต็มเลย